กันแต่มันไม่ค่อยดกอย่างนี้ไง
ไม่ดกอย่างนี้อันนี้ถือว่าดกดีนะ
มันไม่ อันนี้มันดกดี
ฉีดไปครั้งเดียว
ฉีดครั้งเดียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับต้อนรับเข้าสู่ทีบอมส์พารวยนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับมีโอกาสได้มาพูดคุยกับคุณยายหนึ่งท่านนะครับสั่งทีบอมมาใช้ในแปลงพืชผักสวนครัวข้างบ้านนะครับปลูกไว้ทานเองแล้วบอกว่ามีความประทับใจนะครับใช้แล้วมันงอกงามดีกว่าแต่ก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสได้พูดคุยกันเชิญครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ท้องอยู่
คุณแม่ทองอยู่นามสกุล
ท้องอยู่เขาก็เรียกน้อยเขาก็เรียก
อ๋อคุณแม่น้อยเขาก็เรียกคุณแม่ทองอยู่เขาก็เรียกอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้แม่
เออ โอ้80 กว่าแล้ว
80 กว่าแล้วนะครับ
นะ
สั่งทีบอมมาใช้เนี่ยมาเอามาใช้กับอะไรบ้างเอามาฉีดกับอะไรครับ
ฉีดคือพวกมะปรางผักเล็กผักน้อยอะไรในสวน
มะปรางมะยงชิดผักเล็กผักน้อยที่เราปลูกไว้ทานเอง
อ่า จ้า
มีทั้งพริกนะครับมีอะไรบ้างใบกะเพราโหระพาอะไรพวกนี้
จ้า จ้า
นะฮะฉีดแล้วเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
มันก็รู้สึกดีขึ้นเหมือนกัน
ดีขึ้นแต่ก่อนมันเป็นไงมันไม่งามหรอแม่
อ่า มันไม่งาม
มันไม่งาม
อ่า
ให้ปุ๋ยให้อะไรมันก็ไม่ค่อยจะงาม
ไม่งาม
แล้วมารู้จักทีบอมได้ไงครับ
ฟังวิทยุ
ฟังวิทยุนะครับก็เลยให้ลูกสาวสั่งให้
<chuckles> อ่า
นะฮะสั่งครั้งแรกก็สั่งมาเม็ดเดียวก่อน
เม็ดเดียว
เอามาลอง
ลองดู
นะฮะใช้ฉีดไปกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวเนี่ย
ฉีดไปครั้งเดียวเป็นยังไงบ้างบอกว่าไปฉีดอันนี้เรียกว่ามะยงชิดใช่ไหมเดี๋ยวกล้องจับภาพนะครับมะยงชิด
อ่า ใช่มะยง ชิด
ตอนนี้กำลังออกดอกเลย
จ้ะ
นะฮะออกเยอะเลย
อ่า
ทุกปีมันเยอะอย่างนี้ไหมแม่
มันก็ออกเหมือนกันแต่มันไม่ค่อยดกอย่างนี้ไง
ไม่ดกอย่างนี้อันนี้ถือว่าดกดีนะ
มันไม่ อันนี้มันดกดี
ฉีดไปครั้งเดียว
ฉีดครั้งเดียว
ฉีดสักกี่วันมันถึงออกดอกหรือว่าฉีดสักกี่วันถึงเห็นว่าใบมันงามมันเขียวมัน
ฉีด 5-6 วันน่ะ
5-6 วัน
อ่า
สังเกตว่ามัน งาม
อ่า
แล้วมันก็เริ่มแตกดอกช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเป็นฤดูเขาแล้วเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ เขา ใช่ใช่ใช่
มันจะออกช่วงนี้นะ
พอได้รสชาติขึ้นมันก็ออกไง
อ๋อครับผมเดี๋ยวก็จะไปออกผลผลิตออกลูกออกอะไรก็ช่วงประมาณหน้าร้อน
<laughs> คงอย่างนั้นนะ
ใช่ไหมช่วงนั้นเนาะแต่ตอนนี้คือออกพรึบเลย
อ่า อ่า
ออกเต็มต้นเลยเดี๋ยวภาพจับให้เห็นนะครับ
อ่า
แล้วก็เอาไปฉีดอะไรบ้างนะเมื่อสักครู่นี้ไปเห็นแปลงพริกนะครับ
พริกมั่งอะไร ตรงนู้นเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อย
ปลูกไว้กิน
ลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นแม่ใช้แล้วยิ้มได้ มีความสุขใช่ไหม
<laughs>
ผักมันงาม
อ่า
ครับผมอันนี้
เมื่อก่อนนี่ปลูกเต็มหมดเนี่ยไม่ว่าอะไรต่ออะไรไม่ได้ลูกสาวเขาห้ามไม่ให้เราทำงาน
อ่ะ ไม่ให้ทำ80 กว่าแล้วก็ไม่ต้องทำหนักเนาะ
จ้าเขาไม่ให้ทำงานทำอะไรเขาก็ไม่ให้ทำเราจะอยู่เฉยๆก็ไม่แล้วเราเคยเนาะ
อ๋อ เราได้ออกกำลังกายไปในตัวเนาะเดี๋ยวมันจะเหงา
อ่า อ่า <chuckles> เขาไม่ให้ทำไม่ให้ทำอะไรให้อยู่เฉยๆไอ้เราก็อดไม่ได้ไง
<laughs> เราก็ปลูกเล็กๆน้อยๆครับ ใช่
อย่างว่างั้นแหละ
<laughs> ครับ
แล้วก็เขาทำนาเนี่ย
อืม
พอจะติดต่อเขา
ครับ
เลยยังไม่เจอเขามาเลยเนี่ย
อ๋อมีคนเขาจะอยากได้เหรอ
จะบอกเขา
จะบอกเขาให้เขาลองเอาไปใช้ดูนะครับเมื่อสักครู่นี้บอกว่ามีข้างบ้านก็เขาทำสวนเหมือนกันที่เขาบอกว่าจะอยากได้เหมือนกัน
ใช่ เออก็อยู่บนใต้ตรงใต้นู้น
อ๋อเขาทำสวนอะไร
ก็ มันก็ปลูกผักเล็กผักน้อยอะไรต่ออะไรตามสวน
อ๋อเขาเห็นเราใช้แล้วดีสิเขาก็เลยอยากจะลองบ้าง
อ่า จ้ะ
อ๋อ ครับผมคุณแม่ที่นี่เขาเรียกบ้าน
บ้านวัดพริก
วัดพริก
จ้ะ
หมู่อะไรครับเนี่ย
หมู่ 4
หมู่สี่คุณแม่เป็นแม่ของร้านส้มตำปูเสือ
จ้ะ
นะฮะถ้ามีคุณผู้ฟังทางที่อยู่ทางวัดพริกเนี่ยรู้จักกันดีนะส้มตำปูเสือนี่ดังทั่วพิษณุโลกอยู่แล้ว
จ้ะ จ้ะ
นะ
เคยมาเปล่า
เคยมาครับผม
อ๋อ
<laughs> พิธีกรก็เคยมาทานเหมือนกัน
เหรอ
ครับก
อ๋อ็
ที่นี่เนี่ย คุณแม่ปลูกมะปรางมะยงชิดปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้ทานเอง
จ้ะ
นะครับปีนี้ก็ขอให้ดกๆให้ได้เก็บไม่ทันไม่หวาดไม่ไหวเลยเนาะ
อ่า เมื่อก่อนนี่ปลูกพริกปลูกอะไรก็ให้ลูกสิ นั่นหมด
ให้ลูกเอาไปใช้ในร้านอาหาร
เออใช้ในร้านนะเท่าไรก็ไม่พอเท่าไรไม่พอเราก็ปลูกใหญ่เลย
เท่าไรก็ไม่พอ เอาละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับนี่คืออีกหนึ่งท่านนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับปลูกไว้ทานเองนะครับเล็กๆน้อยๆแต่ก็ประทับใจนะครับปลูกแล้วมันงามฉีดแล้วมันดกดีนะครับอย่างมะยงชิดมะปรางพวกนี้แล้วก็พริกพืชผักสวนครัวนะครับก็มีความประทับใจนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมล่ะปลูกอะไรกันอยู่ใช้อะไรกันอยู่ทีบอมสามารถเพิ่มผลผลิตในแปลงเกษตรของคุณได้ช่วยแก้ปัญหาพืชไม่กินปุ๋ยใบเหลืองใบไหม้นะครับหรือว่าไม่ดกไม่งามลดต้นทุนค่าปุ๋ยค่ายาค่าแมลงได้ต้องทีบอมคือคำตอบนะครับไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อคุณแม่นะครับให้ตัดสินด้วยตัวคุณเอง10ปากว่าไม่เท่าลองใช้ด้วยตัวคุณเองสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับใช้แล้วประทับใจบอกต่ออย่างคุณแม่นี่แหละครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องนำรายการจากลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ทีบอมจะไปที่ไหนจะไปเพิ่มผลผลิตที่ไหนจะไปลดต้นทุนได้ที่ไหนติดตามได้ทางทีบอมพารวยทั้ง
งาม
YouTube Facebook และสถานีวิทยุที่คุณกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี
เท่าไหร่เนี่ย
ใบ
ครับ
แดง ลดการใช้ปุ๋ยเลือกที่บอม save เงินไม่แพง เพิ่มผลผลิตต้านแมลง ทนโลกทนแล้ง ปลอดสารร่ำรวยกันใหญ่